สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยผมบีทวัชระนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วใน Breeze Channel ที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำความรู้จักกับรถที่มียอดขายไวที่สุดนะรถรุ่นนี้นะครับทำลายสถิติในงานมอเตอร์โชว์นะครับ สามารถทำยอดจองได้มากที่สุดนะครับในปี 2020 ก็คือเจ้า Corolla Cross นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Corolla Cross นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่เข้ามาตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคชาวไทยอย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง วันนี้ผมเชื่อเลยว่าใครหลายคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะทำความเข้าใจกับเจ้าตัว Corolla Cross ได้เป็นอย่างดี และผมก็เชื่อว่าคลิปนี้เนี่ย อาจจะทำให้คุณเกิดการตัดสินใจ หรือใครบางคนที่กำลังมองหารถประเภทนี้อยู่ บอกได้เลยครับว่ารถคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ไปชมกันครับ ว่า Corolla Cross ปี 2021 นี้จะเป็นยังไง ไปติดตามครับ
Corolla Cross คันนี้นะครับก็จะมี 4 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกของมันก็คือตัวท็อปเลยนะครับ ชื่อว่า Hybrid นะครับ Premium Safety นั่นเองนะครับคือรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้สังเกตจากภายนอกง่ายๆนะครับ ก็จะมีหลังคา moonroof ให้เราเห็นนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว rack หลังคา ก็จะมีความชัดเจนเพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมาตัวรองท็อปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Hybrid Premium ตัว Hybrid Smart นะครับ แล้วก็ตัว 1.8 Sport นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 4 รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับตัว Corolla Cross นะฮะตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าของเราเนี่ย ตัวนี้นะครับก็ที่เราสังเกตได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากในส่วนของไฟหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้า Full LED นะครับนะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม ไฟ Light Guiding เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวในรุ่นของตัว 1.8 Sport นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะชัดนิดนึงนะครับ บริเวณกระจังหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของโลโก้ที่เป็นอะคริลิกนะครับ แน่นอนตัวนี้จะมี Pre-Collision System เป็นตัวกะระยะของรถคันข้างหน้าด้วยเช่นกันนะครับ ถ้ามองจากจุดนี้นะครับ จะเห็นกล้องอยู่ข้างหน้านะครับ กล้องตัวนี้ติดอยู่ที่หน้ากระจกรถตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้อง Lane Departure มาให้ด้วยนะครับ จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ 360 องศาเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่ Toyota นำมาติดตั้งนะครับ ก็คือเจ้าตัว Corolla Cross นี่แหละครับนี่กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ นะครับ กล้องหน้า นะครับเดี๋ยวมาดูฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเข้ามาใกล้ๆครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ที่ผสมผสานระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้าและเข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้สังเกตได้นะครับ บางคนบอกว่าเครื่องยนต์ทำไมปล่อยโล่งแบบนี้ดูไม่สวยเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเปิดโล่งแบบนี้เนี่ยเราช่วยในเรื่องของความสะดวกในการ service นะครับ แล้วก็ป้องกันกรณีที่มีพวกหนูนะครับ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆ เข้าไปอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยครับโอเคนะครับ ต่อมาครับขนาดไซส์ล้อนะครับ 225/50 R18 นะครับ ก็แน่นอนครับหน้ายาง 225 นะครับนะฮะแก้มยางอยู่ที่ 50 นะครับ แล้วก็แม็กไซส์ 18 ใหญ่ได้ใจเลยครับ มาดูเส้นสายตรงนี้นะครับ ลายเส้นของมันก็จะดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยเป็นรถแนวอเนกประสงค์นะครับ มีลักษณะความสูงจากพื้นถนนพอสมควรนะครับ ตัวนี้จะมีชุดแต่งพิเศษสำหรับเจ้า Corolla Cross รุ่นนี้มาแล้วด้วยนะครับ บางคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมมีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับ ดูสวยงามเป็นพิเศษนะอันนี้เป็นชุดแต่งจากโรงงานมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสังเกตดูนะครับ ภายในจะตกแต่งเป็น แนวสไตล์ ออกเป็นโทนแบบ two-tone นะครับทำให้มองเห็นความสปอร์ตของตัวรถได้ง่ายขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวเบาะนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูตัวเบาะนะครับ นี่เบาะดีไซน์สปอร์ตนะครับนะฮะโอบกระชับนะครับ ตัวชุดนี้จะโอบกระชับบริเวณบ่านะครับ แล้วก็ลำตัวนะครับกรณีที่ผู้ขี่เนี่ย ขับรถด้วยความเร็วนะครับ หรือว่าเข้าโค้งนะครับ ตัวเบาะตัวนี้จะทำให้ตัวผู้ขับขี่เนี่ยไม่เคลื่อนออกจากเบาะนะครับทำให้เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดระบบเกียร์นะครับแบบ eCVT เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะครับ ระบบชุดเกียร์ก็จะเป็น eCVT นั่นเองนะครับ แน่นอนครับในเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยแบบ มาแบบจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ABS EBD BA VSC TRC นะครับ ยังมาพร้อมกับในส่วนของระบบ TSS ด้วยนะครับนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีฟังก์ชันระบบ TSS หรือ Toyota Safety Sense เนี่ย เต็ม 100% เลยนะครับ มีทั้ง 4 part เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดแล้วใน Toyota ของเราตอนนี้นะครับ ตัวที่เป็นไฮบริดนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เขียนว่าไฮบริด นะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเอกสิทธิ์เลยนะไล่มาตรงคิ้วนะครับ คิ้วประตูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ จะเป็นโครเมียม นะขึ้นรูปด้วยโครเมียม แล้วก็ที่สำคัญครับมี rack หลังคาให้ rack หลังคาตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงมากนะครับนะบางคนตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะซื้อตัวท็อปนะครับ พอทราบในส่วนของราคาของ rack หลังคาเข้าไปนะครับนะก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของจุดอื่นโอเคครับมาดู ด้านหลังนะครับนะโซนห้องโดยสารแถวหลังนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น พื้นที่นะครับ ที่นั่งค่อนข้างสบายนะครับนะฮะพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มี ตัวที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับมีตัวพัก พนักพิงนะครับ ให้ด้วยนะครับ รวมไปถึงที่วางแก้วให้เรียบร้อยเลย นะครับ ก็แน่นอนเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ นะครับ สบายเลยครับนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตรงนี้ก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ legroom headroom นะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ ถือว่านั่งสบายไม่อึดอัดนะครับนะปิดประตูแล้วแผงประตูข้างก็จะรับกับแขนเราได้อย่างลงตัวพอดีนะครับ โซนด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะครับนะฮะ shark fin นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ มีบางจุดที่เป็น multi reflector นะครับ เป็นหลอด reflector อยู่ แล้วก็ที่สำคัญยังคงมีในส่วนของไฟ ท้ายแบบ LED Light Guiding อยู่แน่นอนครับนะฮะ และ ไปกว่านั้นนะครับ บางคนจะสงสัยนะครับนะฮะว่าด้านหลังเราเนี่ยทำไมไฟท้ายติดข้างเดียวจริงๆ มันไม่ใช่ไฟท้ายนะครับ มันเป็นไฟตัดหมอกนะครับนะฮะไฟตัดหมอกนะฮะมีอยู่ข้างหนึ่งนะครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นไฟถอยปกติ ตัวนี้มีระบบ Quick Activate นะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ต้องล็อกก่อนนะมาแล้วฮะ ผมจะพามาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ พอสมควรนะครับ มีไฟนะครับนะ ไฟตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างภายในรถนะครับนะตรงนี้มีให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับม่านบังตาครับ มีม่านบังตา มีม่านบังตาครับ นะเวลาเราปิดปุ๊บนะครับเราคนที่อยู่ภายนอกรถก็จะมองไม่เห็นสัมภาระที่อยู่ภายในรถนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดแขวนนะครับเนี่ยจุดแขวน นะ น้ำหนัก2กิโลมีให้คุณนะครับนะน้ำหนักไม่เกิน2กิโลมี2ข้าง นะครับ แล้วก็มีตัวหูเกี่ยวนะครับกรณีที่คุณจะต้องรัด สินค้านะครับ ก็จะมี4จุดด้วยกันนะครับ มี4จุดด้วยกันตรงนี้ นะครับ ด้วยความที่เป็นอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของตัว ชุดเติมลมยางบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเติมลมยางนะครับ เป็นชุดอุดรอยรั่วนะครับนะตัวนี้ก็จะมีพร้อมมีน้ำยานะครับ มาพร้อมตัว ชุดเติมลมตัวนี้ นะครับ มีให้ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเติมลมกรณีที่ลมรั่วนะครับ คุณสามารถใช้น้ำยานี้นะครับนะวิ่งได้ประมาณ 80 นะครับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะแล้วก็วิ่งได้ระยะทางไม่เกิน 50 กิโลเมตรนะครับ ผมว่าเพียงพอแน่นอน 50 กิโลเมตรนี้คุณเจอ ร้านปะยางแน่นอนครับนะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินไปก่อนนะครับนะส่วนใครบางคนมองว่า จากชุดตรงนี้เนี่ยทำไมไม่มียาง spare นะครับ แล้วมันจะปลอดภัย 100% หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ย จากสถิตินะครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแทบมีโอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะเปลี่ยนยางอะไหล่เองอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยครับ ผู้ชายบางคนก็แทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนยางอะไหล่เองด้วยซ้ำนะครับ บางคนเนี่ยซื้อรถไปแล้วเนี่ยมียางอะไหล่ เนี่ยไม่เคยหยิบออกมาใช้เลยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประเด็นแรกที่โตโยต้ามองนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้ถ้าเราต้องการความปลอดภัยสูงสุดนะครับโตโยต้านะครับจะมีในส่วนของ gift set อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นชุด accessory นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ในการที่จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเก็บยางอะไหล่ไว้ในด้านหลังนี้ได้แบบไม่มีที่ติเลยนะครับ มีเก็บพอเก็บยางอะไหล่แล้วปิดได้เนียนปุ๊บแบบนี้เลย นะครับ เรามีเป็น accessory เพิ่มเติมให้ในจุดนั้นนะครับนะถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปติดต่อกับทาง Toyota สงขลาดูนะครับ ว่าเรามีอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้คุณหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นๆอีกครับ ส่วนท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่มปิดปุ๊บแล้วก็ automatic ล็อก ทีนี้มาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ ขออนุญาต on switch นะ โอเค ตอนนี้นะครับผม on switch แล้วสังเกตได้นะครับ ในระบบไฮบริดเนี่ยเครื่องยนต์จะไม่สตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์จะไม่สตาร์ท นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยลดลงนะครับนะเครื่องยนต์ถึงจะสตาร์ทนะครับ แต่ณขนาดตอนนี้นะครับ พลังงานในแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเครื่องยนต์จะไม่สตาร์ทนะครับ อ่ะมาดูฟังก์ชันตรงใกล้มือตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของแน่นอนครับ ตัวนี้เป็น auto high beam นะครับ กดปุ่มนี้แสดงว่าสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้น นั่นหมายความว่า auto high beam ทำงาน auto high beam คือระบบหนึ่งใน TSS นะครับ เวลาคุณขับในที่มืดนะครับ นะฮะไฟสูงจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอแสงสว่างนะครับ หรือเจอไฟรถคันข้างหน้า ไฟสูงเนี่ยจะเปลี่ยนสถานะเป็นไฟต่ำทันทีนะครับ โดยอัตโนมัติเลย คุณไม่ต้องมาเปิดปิดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำอีกต่อไปนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นการปรับไฟหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ถึง 5 ระดับด้วยกัน กรณีที่เรามีการบรรทุกมากนะครับ หน้าเชิดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับ องศาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดประตูบานที่ 5 ด้านหลังนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็แน่นอนครับเป็น multifunction พวงมาลัยนะครับ ก็มีแผงควบคุมนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากด้านขวาก่อนนะครับนะเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วครับนะเห็นไหมฮะเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วเสียงดังขึ้นมาเพราะอะไรครับแบตเตอรี่ไฮบริดเริ่มหมดพลังงานไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์จึงสตาร์ทขึ้นมาเพื่อชาร์จพลังงานนั่นเองนะครับ มาดูด้านขวาก่อนนะครับ ฟังก์ชันด้านขวาตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นของใหม่ของ Toyota นะ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับนะเริ่มแรกตัวนี้เอามาใช้ใน Camry ก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 นะครับ ก็คือระบบ Cruise Control แบบ Built-in นะครับ ลงไปที่พวงมาลัยเลยนะครับ ความเร็วของตัว Cruise Control นี้จะใช้งานนะครับ ได้ตั้งแต่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ Dynamic Radar Cruise Control ด้วย เราก็จะมีปุ่มในส่วนของปุ่มกะระยะความห่างนะครับของรถคันข้างหน้า รวมไปถึงในส่วนของ Lane Departure ด้วยนะครับ ตัวนี้มีโหมดนะครับในการเลือก track เพลงนะครับ เลือกโหมดในการใช้ Bluetooth Radio นะครับ FM 1 FM 2 ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีการเชื่อมต่อกับ ระบบ Android Auto หรือจะเป็น Apple CarPlay นะครับด้วยสายนะครับ ก็สามารถที่จะมาตั้งโหมดตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าออโต้นอกเหนือจากไฟสูงต่ำออโต้แล้วนะครับ ตัวนี้ไฟหน้ายังออโต้ด้วย เมื่อไหร่ถ้าขับไปเจอแสงสว่างไฟหน้าปิดครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดเจอความมืดนะครับ ไฟหน้าจะเปิดขึ้นมาทันที ตัวนี้พวงมาลัยแน่นอนครับหุ้มหนังมาให้นะครับนะพร้อมกับการตัดดีไซน์สี metallic เพิ่มความสวยงามให้กับพวงมาลัยได้มากเลยนะครับ มาดูในปุ่มฟังก์ชันด้านซ้ายบ้างดีกว่า ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนการ control multifunction พวงมาลัยตรงนี้ เอาละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน multifunction ที่พวงมาลัยทางฝั่งด้านขวานะครับนะตัวนี้ก็สามารถที่จะ เลือกนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือก ฟังก์ชันตรงหน้าจอ TFT ได้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับเป็นปุ่มฟังก์ชันตัวนี้เปิดปิดเสียงนะครับนะเปิดปิดเสียง แล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของ voice นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยคันนี้นะไม่ธรรมดาเลยเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ หน้าตาเรือนไมล์ชุดแสดงผลนะครับ TFT มาดูกันนะครับว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่บ้างนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ ไปที่รูปแบบมาตรวัดนะครับ อันนี้มันจะขึ้นเป็นอนาล็อกกับดิจิตอลนะครับ เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลได้ เห็นไหมครับ รูปแบบก็จะเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลทันที ทีนี้มาดูในส่วนของ part ชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็ขนาดใหญ่ตัวนี้น่าจะ 9 นิ้วฮะ9 นิ้วใหญ่จริงๆนะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้หลายจุดนะครับเนี่ยฮะมองง่ายๆครับ เราแค่เอา ชุด เนี่ย Type C ตัวนี้นะครับ เนี่ย Type C ตัวนี้นะครับ เสียบไปที่ก้นโทรศัพท์เสียบเลยครับ ปึ้ง ระบบก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็อนุญาตนะครับ Apple ครับ ข้อมูลนะครับ ก็จะวิ่งมานี้ เราจะดูแผนที่ก็กด ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นแผนที่มาให้นะครับ อยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปหน้า home ก็จะเป็นพื้นหลังที่เราคุ้นตากันนะครับ ในส่วนของตัว iOS นะครับ ก็จะมีไอคอน หรือในส่วนแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สะดวกสบายครับ ถ้าคุณจะฟังเพลงก็ไปที่จุ๊บก็ได้นะครับ นะบังเอิญเครื่องนี้มี Apple Music ไหม มีเหมือนกันครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ มาได้หมดนะครับ ใครที่จะตัดสินใจซื้ออยู่ตอนนี้ก็กำลังจะบอกว่า มันสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือคุณได้ด้วยนะครับ แบบสบายๆสนุกสนานแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะระบบแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับเนี่ยฮะกดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถเลือกแยกได้เนี่ยฝั่งผู้โดยสาร หน้าก็แยกไปฝั่งผู้ขับขี่ก็ต้องการเท่าไหร่ก็เพิ่มเติมลงไป นะครับ มีโหมดต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบพัดลม นะครับ นะความแรงของพัดลมนะครับ นะฮะ Eco นะครับ กดตัวนี้นะครับ กดเข้าไปให้เป็นสีเขียวตัวนี้นะครับ ระบบมันจะทำการ ลดทอนการทำงานของระบบแอร์นะครับ เพื่อให้ support กับในส่วนของพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะครับนะแล้วก็จะมีชุด front หน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ rear ด้านหลังแล้วก็ลงไปถึงปิดแอร์ก็คือตัวนี้เปิดแอร์ก็มาที่ auto นะครับ ลงมาครับข้างล่างก็จะมีชุดเก็บสัมภาระนู่นนี่นั่นครับอย่างเช่นเมื่อกี้คุณเสียบโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคุณก็มาเก็บไว้ในนี้ก็ได้ นะครับ นะลงมา detail ที่ตัวเกียร์นะครับถ้าคุณเห็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ระบบ EV Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะขับด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวยกเลิกนะครับ ระบบ TRC VFC นะครับ รวมไปถึง Driving Mode ตัวนี้กดไปเพื่อมาทำการเลือกโหมดครับกดปุ่มนี้นะครับ มาทำการเลือกโหมดตรงนี้ครับ จะให้ดู ปึ๊บ นี่ฮะมันจะมีโหมดขึ้นมาเห็นไหมครับ สีแดงเป็น power นะครับ ลงมาเป็น eco นะครับ ออกเป็นสีเขียวพื้นหลังจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ normal สีเขียวจะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดตรงนี้นะครับ โหมดตรงนี้นะ ที่เก็บแก้วได้2แก้ว นะครับ เก็บสัมภาระตรงกลาง ข้างบนครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจก EC Mirror นะครับ ตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยตัวนี้ แล้วก็แน่นอนครับ มี moonroof ให้ นี่มี moonroof ให้ด้วยนะครับ นะฮะ เลื่อนมาปึ๊บ มีเฉพาะรุ่นเดียวนะครับ รุ่นตัว Hybrid Premium Safety ใน Corolla Cross เท่านั้นนะครับ ที่มีให้นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของไฟนะครับ ซ้ายขวา นะไฟในเก๋งทั้งชุดตรงกลางด้วยนะครับ มันจะมีด้านหลังด้วยนะครับ control จากตรงนี้ทั้งหมด อันนี้จะเป็นการเปิดตัวนี้ฮะข้างบนนะครับ นะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ดูดีนะครับ ดูดี แน่นอนครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับลำโพงนะครับ 6 จุดด้วยกันนะครับนะก็จะมีข้างหน้า 2 จุด ด้านข้าง 2 จุด แล้วก็ด้านหลัง 2 จุด นะครับ แน่นอนครับ 2 จุดด้านหน้าเป็นตัว tweeter นะครับ เพิ่มความชัดเจนของเสียงได้มากขึ้น อันนี้ผมให้ดูหน้าจอนิดนึงครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าจอกล้อง 360 องศานะครับ นะจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็ยังเป็นตัวรถแล้วก็มองครบ รอบคันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ จะดู 3D นะครับนะเป็นนี้เป็นแบบในมุมของ Bird Eye View นะครับหรือจะเป็น 3D แบบตัวรถคือมองจากข้างบนลงมาเลย นะครับ นะอันนี้ก็ มองเฉพาะด้านหน้านี่ก็ด้านข้างนะครับ เวลาเราถอยจอดนะครับ จอดชิดฟุตบาทอะไรเงี้ยไอ้มุมมองนี้จะช่วยได้เยอะ นะครับ กลับมาที่มุมมองนี้ดีกว่านะครับนะเจ้าตัว Corolla Cross นะครับของเรานี่มีหลากหลายเฉดสีด้วยกันนะครับ โดยรวมแล้วมีเกือบทั้งหมด 7 สีวันนี้ 7 แสงเลยก็ว่าได้นะครับนะก็เริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัว Metal Steel Metallic นะครับ รวมไปถึง Red Mega Metallic Attitude Black Celestite Grey นะครับ ที่เป็นสีฟ้าณเดชน์ Platinum White Pearl นะครับ Nebula สุดท้ายนะครับ สีกาไฟนะครับ Metallic นะครับ ก็มีรวมแล้วทั้งหมด 7 สีด้วยกันนะครับ ในส่วนของรุ่นก็จะแบ่งออกเป็น 4 รุ่นด้วยกัน รุ่นตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นตัว Hybrid Premium Safety นะครับ นั่นคือตัวท็อป ตัวรองท็อปคือตัว Hybrid Premium นะครับ Hybrid Smart นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตัวสุดท้ายตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 1.8 Sport ตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ตัวนี้ต้องบอกว่าแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ นะส่วนราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 959,000 นะครับ นี่คือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ 1.8 Hybrid Smart ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,019,000 นะครับ Hybrid Premium ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 89,000 นะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวท็อปนะฮะ Maximum สูงสุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,199,000 นั่นเอง เจ้าตัว Corolla Cross เนี่ยก็เป็นตัวแรก ๆ เลยเหมือนกันนะครับ ที่เราติดตั้งในส่วนของระบบ T-Connect มาให้ นั่นหมายความว่า กรณีที่ใครที่ตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้นะครับ เรามีระบบติดตามตัวรถไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่ารถคุณจะสูญหายไปที่ไหน เราสามารถติดตามเจอต่อให้ปิดเครื่องนะครับ หรือแอบซ่อนไว้ตรงไหน ก็สามารถรู้ได้ทันที และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของ T-Connect Telematics เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชื่นชอบมากเลยก็คือเรื่องความปลอดภัย กรณีนะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น โดยที่เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ศูนย์ call center เนี่ยเขาจะโทรกลับมาที่เบอร์ของเจ้าของรถนะครับ เพื่อทำการสอบถามว่าได้รับอุบัติเหตุตรงไหนหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเขาโทรมาแล้ว ถ้าเรารับสายนะครับนะฮะเขาก็จะพาหน่วยพยาบาลเข้ามาดูแลเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่รับสายนะครับ เกิน 2 ครั้งนะครับ ทาง call center จะทำการส่งเจ้าหน้าที่นะครับ เข้ามายังพื้นที่ จากตำแหน่งของตัวรถของเราได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะให้ความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับนะฮะและก็ที่สำคัญนะครับ T-Connect เนี่ยยังไปผูกกับ ตัวประกันภัยของเราด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะต่อประกันปีที่2เนี่ยตัว T-Connect เนี่ยจะทำให้ค่าประกันเนี่ยลดลงอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับ สูงสุดถึง 45% เลยด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลดีๆนะครับ จากตัว T-Connect ที่มีเพิ่มเติมมาในส่วนของเจ้า Corolla Cross คันนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานะครับ ใครที่ชอบนะครับ ชื่นชอบรถประเภทนี้นะครับ ก็เข้ามาติดต่อกับพวกเราได้นะครับนะทีมงานโตโยต้าสงขลาของเราทุกคนนะครับ พร้อมให้คำแนะนำนะครับ พร้อมเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับนะฮะอย่าคิดคนเดียวนะครับ ใครที่กังวลว่าอยากจะได้รถสักคันหนึ่งเพื่อจะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อจะมาใช้ในเรื่องของ การงาน โตโยต้าสงขลาช่วยคุณได้ครับยังไงแล้วคลิปนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย